สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผม กับผมในรายการเฮ้ยเอาใหม่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ผมเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยกับช่องลิสกอตกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน โอเคครับผมก็ตัดไม้เสร็จแล้ว โอ้โห ไอ้ผมเพิ่งเห็นเนี่ย มาผมตัดไม้ต่อ บ้านผมกะขาดแคลนขาดแคลนไม้อย่างแรงวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาจะมาฆ่าตัวสามหัวอันนั้นนะครับเดี๋ยวผมต้องไปนรกนะ ประตูเออ Netherite เอาเดี๋ยวผมต้องหาลาวาด้วย ทางน้ำมาดิ อืม ต้องมีลาวาเว้ยลืมเว้ย แม่ง อะไรวะเนี่ย อันนี้คือที่ตีเหล็กแล้วครับผม ผมไออะไรวะ มาตีเหล็กไว้แล้วเนี่ย อันนี้แหละของมาอันนี้แหละ มาตีเหล็กแล้วผมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย <laughs> โคตรโคตรมั่วเลยกู คือประมาณว่า ก็ใช้แล้วก็เออมึงเอาไว้ตรงนั้นเลยอะไรประมาณนั้นนะ โอ้โหชุดเกราะผมก็ใกล้จะพังแล้วโอเคไม่เป็นไรครับผมเราเราไปเตรียมของสำรองกันเลยครับ ของสำรองก็เราก็ตอนนั้นไอ อี พี เมื่อกี้ไอ อี พี ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมไอผมก็ได้ ไปเอ่ออะไรวะ อันนั้นเนาะเตรียมของสำรองไว้นั่นก็คือ เอ่อ อันนี้แหละปะ มา เราก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาอาหารก่อน โอเคเปิดได้อยู่กูนึกว่าจะเปิดไม่ได้ มา ผมก็แต่ผมก็ไม่ได้เผาเนื้อเลยเนาะ หมูเหล็กสิบหกก้อน เผาไว้ <laughs> ไม่ได้ดูเลยว่า อ่าแล้วก็อืมน่ากูจะเผาเนื้อนี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราไป เอ่อหาประตู enter เอา enter อะไร enter อะไร enter อะไรวะ โอ้กูดิ มัวละโอเคครับโอเคครับผมตอนแรกผมก็กำลังจะไปแล้วแหละแต่ว่าผมก็ ผมคิดว่าเออเอาข้าวมาทำเป็นขนมปังเพิ่มดีกว่า เพราะว่าแบบ ผมไม่ ขนมปังหมดแล้วเราก็ได้ครับ ไม้ผมก็เตรียมไว้อยู่เนาะ ใช่เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเตรียมไว้อยู่ครับผม ชุดเกราะผมก็ใกล้จะพังแล้วผมช่างแม่ง เราต้องใช้ประหยัดประหยัดนะครับ ผมไม่ปลูกคืนด้วยนะให้ เอ็น พี ซี มันปลูกเอง เลยว่า เอ็น พี ซี มันหายไปไหนหมดไม่งั้นก็โดนซอมบี้แดกหมดแล้ว น่าใช่ไหม อันนี้คือข้าว แล้วก็เอาเก็บเอาไว้ครับผมเพื่อมาค้าเป็นต้นข้าว เพื่ออะไรไหมขนมปัง คือ ผมบอกเลยว่าโคผมเนี่ยโคตรเจริญขนมปังเอา ขนมปังนี่เพียบเลย กดโอเค กดยากนิดนึงนะครับ ตกอีกเออ ให้ผม เตรียมไอ้นี่ก่อน ถ้าผมเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ เออเหล็กผม เออไม่แล้วผมโลกผม อันนี้ได้ตลอดเวลา อ่าครับปิดกล่องสำรองไว้ด้วยเอา หมวกอยู่ไหนวะ อ้าวหมวกหาย หมวกนี่ครับหมวกไม่เอาอยู่นี่นี่โอเคโอเค ผมจะทำอะไรนะขนมปังเลย โอ้ กดแช่ได้ไหมไม่ได้เอ้ยได้ได้ได้ โอ้แต่มันช้ามากครับผมไม่ได้แหลกนะครับผม ถึงแม้มันจะแหลกนิดนึงก็ไม่ได้แหลกมากครับผม โอเคครับผมไปเราไปเลย จำได้ว่าบ้านเก่าผมจะอยู่ตรงนู้นนู่น อ้อมเขาไปครับผมมันจะมีประตู Nether อยู่ตรงกลางทะเลทรายครับผม เป็นเศษซากเนาะ แล้วผมก็จำได้ว่ามันจะเป็นเหวอะไรสักอย่างนี่แหละที่ผมกับเพื่อนผมไป เป็นประตูนรกครับผมไอ้พวกผมเพื่อนผมไปอันนั้นนะครับผม สร้างไว้ แล้วก็ผมก็จำทางกลับไม่ได้แล้วนะว่ามันอยู่ไหน ไม่เป็นไรครับผมถ้า ก่อนลำลองก็พร้อมแล้วนะโอเคไป คืนนี้ก็น่าจะผ่านไปด้วยดีนะ นั่นไง เจอละ มีเศษซากอะไรจะทำแล้ว ฮึบ วางไม่ทัน วางไม่ทันจริงๆ ขนมปังตอนนี้มีสองแพ็คแล้ว ฮึบเออได้อยู่ ไปครับสวัสดีน้องไก่ไม่ข้างหรอก เตรียมขวานไว้เลยอ่ะ เอาพูดง่ายๆคือผมไม่ถนัดดาบนะผมผมถนัดขวานมากกว่าเพราะว่า ขวานมันดูแรงกว่าเลย เอาจริงๆมันก็ อุ๊ยอันนี้อันใหม่เปล่าวะ หรือเปล่าวะ อันใหม่ครับผมอันใหม่โอเค โอ้โอ้โอ้เย่เย่มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน น่ะ อะไรของมึงวะ อ่ะเออแล้วโอ้โห ผมไม่ได้ทำนะ เอ้ากระโดดตีไม่ได้หรอปึ๊บอ่ะตีไม่โดนอีกอืม อืมอืมไม่รู้ผมเอาตัวรอดมาถึงตรงนี้ได้ไงครับผมคือผมแบบ อ่ะเปิดกล่องมา แล้วก็เอาของที่ไม่ค่อยได้จำเป็นเอาไปไว้ผมเอากล่องกูเอาไปไว้ได้ด้วยเหรอ ได้ เราก็ต้องทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกไปด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมมาเยอะ ไอ้เหี้ยแล้วไงของเต็ม โอ้ยเหี้ย อืมอืม อืมเอาตีไม่โดน กระโดดตีไม่โดนนะผมเนี่ย อืมอืมตีธรรมดาก็ได้วะ มาอันนี้คือ กล่องเนาะ นี่มา เอ่อพวกก็ดี เอาลูกไฟมาไม่มีไฟแช็กเข้า จะได้จุดเลย เดี๋ยวก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากของที่เหลือ อันนี้ก็น้ำ โอเค กดดิ มาไม่ได้โอเค แล้วก็ ให้มันเตี้ยกันไปเปล่าวะ จำได้ว่าผมถ้าเราต้องขุดไป ลอง ถือว่าขุดได้นะ โอเคครับผมแล้วก็เราก็เตรียมออกซิเจนเลยเนาะ โอเค มันพอไหมไม่น่าจะพอไม่แล้วขุดอีก แม่ง อะไรนักหนาวเนี่ย พี่แอ๊กกูก็เหลือจะเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับผม ขุดจ้าขุดจริงๆ obsidian มาจากไหน กูจะเอา obsidian เออ โอ้ยเหี้ย ตีก็ได้อย่างไกลอ่ะดาบ ตีไม่โดน ให้ผมขุดต่อไม่ต้องรอแล้ว เราต้องเอาโล่กันไว้ด้วยเผื่อมันมาเอา โอเคขุดไปเรื่อยๆน่าจะได้แล้วแหละใกล้ได้แล้วแหละ โอเค อึ๊บเลยอีกจุดเออ กูได้เตรียมบล็อกสำรองมาปะ เฮ้ยนี้ก็น่าจะได้นะ เออได้แล้วโอเคเออเอออย่าอย่าแม็กไม้ เก็บโอเค โอ๊ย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 อยู่ไหนอยู่ไหนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตาย แรงเนี่ย แรงเนี่ยแรงเนี่ยแรง กินขนมปังก่อนขนมปังก็ถือว่าเพิ่มเลือดได้ดี ปิ้ว ไม่โดน ปิ้ว ปิ้ว จะไม่จิ๋วป่าวะ ไม่ใช่ ข้างหลังผมแน่นอนกลัวละ เฮ้ย เนี่ยมันกระโดดไม่ได้หรอไม่รู้หา เออ ไปก่อนเราไป เดี๋ยวผมไปหาหมู่บ้านนี้ก่อนนะผมเผื่อมันมีอะไร เอ้ย ตอนแรกทำไมผมไม่เจอวะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ไอ้ ไอ้นั่นน้องเปิดนี่วะ น้องเปิด น้องเปิด น้องเปิดซุ่มอยู่ โดนด้วยนะ ตายซะ ตายละ โอเคอ่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านใหม่แล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คของ ดูดิว่ามันมีอันนี้สับเผาแร่เอาอะ ไม่เป็นไรอ่ะ ไป เราไป Nether เลย skeleton อีก ไปดีกว่าผมไป Nether ไม่ต้องมาสนใจอ่ะ จำได้ว่าผมมีรองเท้านั้น อ๋อไม่ไม่ไม่ผมตายแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้ว แล้วของก็หายแล้ว โอเค ไปประตู Nether มันจะมีประตูหนึ่งที่ว่าผม เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาทอสไปป่ะวะ ถ้าไม่ได้เอามานี่ก็จบเลย เฮีย โอเค เอามาอยู่ นี่มันที่เดิมเปล่า เออ ใช่ นี่มันที่เดิม แต่ตอนนี้ว่าผมเล่นกับเพื่อนผมเลยนี่หว่า <laughs> จำได้ตรงนี้เพื่อนผมตายหลายรอบมาก โอ้โห เฮียอะไรวะเนี่ย ไม่ได้มานานเนาะ ตัวนี้เหรอ แก๊ส มาดิ เออ ไก่ อะไร อะไร ไม่ต้อง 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 ห้ามยิงซอมบี้ฮีนะครับผม มาเป็นขบวน จำได้ ผมจำทางขึ้นไม่ได้ละ เอา นี่นี่นี่ เกี่ยว พื้นที่โทรศัพท์ผมเลยอีกหกจิกก็เลยอัดคลิปได้ยาวนานหน่อย นี่มัน ตอนที่เพื่อนผมตายนี่ของมันยังเหลืออยู่ โอ้ยเกือบตีแล้วกู หวัดดีเพื่อน ไม่ต้องตีกูนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ เนี่ย ไอผมต้องการขุดไอ้ทรายตรงนั้นอะ ไหนไหมได้ไหม ได้ฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาทางไป โอเคครับผมได้แพ็คหนึ่งพอดี เดี๋ยวดับไฟก่อน ผม อ่าบล็อก อันนี้มันติดไฟด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ อันนี้ก็ทิ้งไปแล้ว มันไม่ค่อยมีประโยชน์ ออกซิเดียนเนาะ หาได้ทุกเมื่อไป โอ้โห มาทางตันอีก อ๋อตรงนี้ผมมาแล้วนี่หว่า ตอนนี้กับมากับเพื่อนผมมาผมนี่ผมต่อไว้ เห็นไหมโอ้ย ไปอ่ะ โอ้หลุยมากไอ้เหี้ย โคตรหลุยอะผมเดี๋ยวกูจะลงไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาทางลงไปอ่ะ โอ้ยเกือบตกลาวาแล้วทุกคนครับไอ้แก๊สมันยิงมาดูดิ เหลือแค่นี้แล้ว มันอยู่ไหนวะ อ๋อ กูจะง้างธนูอืม อ้าว อืมตายไม่ต้องปล่อย เดี๋ยวผมหาทางลงไปให้ได้อ่ะจำได้ว่าผมเอาบล็อกสลามมาปะ ไม่ได้เอามาวะชิบหายละในกล่องนี้ปะ โอเคได้อยู่ เออเตรียมของผมก็นี่ผมนี่ก็ จัดเก็บของให้ดีอ่ะ อ่า เก็บไปแล้วกัน แอบ เรียกของโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมต้องขอต้องต้องต่อบล็อกไปอีกหน่อย นี่มัน Ender แมวนี่หว่า มาหาอะไรที่นี่วะ ห้ามมองหน้าเขาครับผม ห้ามมองหน้าเขาเนาะ ถ้าจำไม่ผิด อ้าวเฮีย โอเคไหมแล้วจำทางได้อยู่ โอเคครับผมไปกันใหม่นะครับเมื่อกี้บาบอมาก แก๊สยิงมาโอ้โหทองนี่แตกครับผม แตกไม่พอผมนี่หล่นหล่นไปตาย ตกไปหล่นไปตายอีก ตอนแรกผมก็จะวางได้นะครับแต่ว่าเออ ซอมบี้พีกมัน มาบังครับก็เลย เดด ซิโมเล่ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้จำได้ว่าผมต่อไป อุ้ยเยี่ยกับตกลาวาละไม่ได้เอายากันไฟมาด้วย ผมปรับของให้มันตกไม่ได้นะครับผม คือนี่ไงไฟกำลังอยู่เลย ไป อ๋อ มาอีกแล้ว อืมเยอะเยอะเยอะชิบหาย แก๊สมีอยู่ในแก๊ส มาแล้ว กูวางไม่ได้อีกแล้ว โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วโอ้โห อะไรนะ อะไรนะโอ๊ย ไปติดไฟ ไม่มียากันไฟอีกโอ้ไม่ได้เอามา นี่แอปเปิลทองมีอยู่มีแอปเปิลทาง ไม่ได้เข้าออกมาตอนไหน สวัสดีซอมบี้พีกเต็มเลยนะพวกมึงเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรมึงหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ไอพริก ไอพริกอย่าบังอื้อเกือบ ทำไมมึง ตัวมึงใหญ่ยิงยากจังวะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ใหญ่แต่ยิงโดนนะแต่ยังไม่ลด ตัวมันไม่แดง ไอตัวนี้เป็นตัวน่ารำคาญที่สุดแล้วแม่ง กว่าจะตายไอ้ชาย เกิดมาต่อสปาต่อหน้ากูเลย อืมต้อง เฮ้ยกูไม่ได้ยิงนะใจเย็นนะ เตรียมดาบไว้แล้ว โลอยู่ เอ้ยนี่นี่นี่อะไรวะเนี่ยผมต้องไปหาปราสาทแล้วจำไม่ได้แล้วว่าผมอุ้ยอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วอันนี้มันถิ่น เจ้าของที่เขานี่หว่า จำได้ว่าผมเอากางเกงทองมาอยู่ว่า โอ้ยมาอีกแล้ว อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น อุ้ยอุ้ย เกือบแล้วโอ้โหมึงยิงก็ได้นะกูลืม โอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเพียบเลยไอ้ยเกือบตาย สวัสดีพี่ พี่ไปทำร้ายหนูนะโอ้โหไอ้แกนี่ก็ยิงจังเลย มาไส้ว่ะเกือบฆ่ามัน ไม่ไหวแล้วนุ้ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย ยิงไม่โดนสักลูกเลยเอ๊ะมันโดนแล้วนะครับผมเมื่อกี้ เออ อืม อืมมาดิ อืมมาดิ อืมมาดิโอ้โหกูยิง เสียไปหลายลูกมากแต่วันนี้ โอ้ยมันโดนได้ไงวะเนี่ย โอ้ดิบักซอมบี้พิก อืม ผิดตัวหรือเปล่าวะ เนี่ยมันหลบเก่งเกลียดมึงว่ะ แล้วก็หายไปเลยเหี้ย แล้วก็วางมาตรงนี้ สักทีดิอืม ก็สปาวสปาวต่อมาเรื่อยๆ เอารองเท้าเอากางเกงมาใส่ก่อนเออ ไปหรอไม่ต้องสนใจอะไรหรอกซอมบี้พิกมันไม่ทำร้ายผมละ เฮ้ยไม่ใช่ซอมบี้พิกดิอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาชื่อมันชื่อว่าอะไรวะ มันเป็นตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าพิกลินเออกูจำชื่อก็ไม่ได้สวัสดีไอ้เนื้อเมียว มึงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย เนี่ยอันนี้เอาไว้ซ่อมปีกเอาเนี่ย โอเคเข้ามาในแดนมันแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก มีแต่เห็ด ไม่น่าจะเจ้าถิ่นมัน ผมก็อยากจะยิงมาเนาะ ยิงกูก็ไม่โดน ว่าแต่มันกูก็เหมือนกัน โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย ต้องต่อทางแล้ว โอ้ยเชี่ย เชี่ยแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตายจะตาย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ โห จะตายแล้วโอ้โหรองเท้าหายไปแล้วจะตายผมเกือบตายเย็ดแม่ โอ้ย ในนี้น่าจะร้อนจัดแล้ว ดูจากทรงละ ผมได้เอาทองมาเอามาอยู่เอามาอยู่โอเคมาแลกกับพี่ลิงแล้ว เพราะมันให้ มันทำไมผมไม่เจอปราสาทไอ้นั้น อันนั้นเลยวะ ก็ว่าอยู่ทำไมผมมันเต็มไวจัง เดี๋ยวนะเราขอคำนวณกัน โอเค เอาปีกวัวมาทำไมวะเนี่ย พิกลินเอาทองไหมครับ อุ้ยเจ็บ อือหือจะตาย อุ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วจำได้ว่าไอ้ที่มันจะฆ่าเรา ปึ๊บ โอเครอหิวเลือดแล้ว อันนี้น่าจะเป็นถิ่นของ เอ่อพิกลินนะครับ เอาทองไหมพี่ เดี๋ยวโยนให้ อ่ะดูดูอย่างนานอะ อะไรอะออกซิเดียนอะ เอามาก็นะ ลูกไฟเอา เก็บไว้แล้วกัน สวย โอเคได้เยอะ น่ะ เฮ้ยพี่พี่จะให้ผมเหรอพี่ พี่จะให้ผมไม่ใช่เหรอพี่โอ้ไม่เป็นไร นี่อย่างนั้นมันก็ให้อันนี้มาเราต้องไปหาปราสาทแล้วไป ไปกัน ไปนะ กูตับคิดไม่ได้ โอเคครับผมเดินมาสักพักแล้วก็ยังไม่ได้เจอหาอะไรแล้ว ยังไม่เจอปราสาทเลย คือตอนแรกผมก็เจอนะครับผมแบบผมไปล่า Ender Dragon อะ แต่ผมลืมแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนครับผม ไม่ได้มานะลูกนานแล้ว อ๋อ นี่เป็นอันนี้นะครับ มันจะ ไอ้ผมใส่กอทองอยู่เนาะ มันไม่เจอทุกคน ไม่เจอจริงๆนี่มันที่เดิมเปล่าวะ ใช่ที่เดิม แต่กูไม่เห็น แก๊สมาอีกแล้วว้ายโอ้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะครับ โอเคก็ โอ้ย โอเคก็ ผมก็ได้มา มานานแล้วนะได้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่ยังไม่เจอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย จะตาย มันอยู่ไหนวะแก๊สเนี่ย ลามมาอีก ไอ้นี่น่ารำคาญชิบหายเลย จะลามไฟด้วย มันความรู้สึกช้าจังวะ อืม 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 แยกร่างได้ด้วย กูเกลียดสลามไฟ สลามแมกมา โอ้ย กูจะตายเพราะไอ้สลามนี่แหละ จะเจอไม่ได้มันไม่ประสาทเนี่ย หามันเป็นชั่วโมงแล้วนะ แต่ในคลิปมันอาจจะสั้นนะเพราะว่ากูตัด ไป เฮ้ย โอ้ยในที่สุด โอ้ย ในที่สุดก็ไป เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นมัน จำได้ว่าหรือเปล่าวะ หรือว่ามันมันไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่หรือมันไม่ใช่นี่วันนี้มันภาษาของพิกลินหรือเปล่าวะ จำได้ ไอตัวเนี้ย เนี่ยที่ผมกำลังไปหาเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันจะฆ่าผมเนาะ ถึงแม้ผมจะเอาทองให้มัน หรือว่าผมจะ ใช้ชุดเกราะทองก็ช่างเอา อือฮึ กูจะฆ่าผมจะฆ่าไอ้นี่นี่นี่ อืม อืม อันนี้เป็นตัวที่ถึกมากครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ทีนี้มันก็โง่ตายแล้ว ในกล่องมันจะมีอะไรวะ นะ ผมคิดว่าในนี้มันน่าจะมีอีกนะครับ มันน่าจะไม่ไม่มี มันจะไม่หมดแค่นี้ อืม ได้จากกับของเรานิดหน่อยคงไม่ไม่เป็นไรมั้ง ทองมาแล้วเอาความมาทำไม ไม่ถึง ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงอีกโอ้ย ผมกลัวว่ามันจะมีอีกตัวไง โอ้โห เอามาให้หมดครับ มีเนื้อหมู แลกกับเอ่อ ไม้อ่ะ หน้าไม้เอ่อดาบแลกกับ อุ้ย เราจะลองใช้ดาบมันดู นี่มีอะไรบ้าง ไม่รู้ว่ากูอ่านไม่ออก อุ้ยเหี้ยอุ้ยเช็ดแม่โอเค น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เตรียมดาบไป เอ่อ เอ่อมีไหมวะ ใช่ไหมมันใช่ปราสาทนี้ไหมวะก็จำไม่ได้ว่ารูปร่างลักษณะมันเป็นไง โอเคครับผม ผมคิดว่าก็หามานานแล้วก็ไม่น่าจะเจอเจอสละเจอแมกมาสลามกับแก๊ส ก็กำจัดมันก่อน ปึ๊บตีไม่โดน เออ เนี่ย เออสลามไฟไหม เกลียดมึง อุ้ยเจอนั้นนะผมนี่ โอ้โหมึงสปาต่อหน้ากูเลยสปาต่อหน้ากูเลย อันนี้เราจุดไฟมันจะเป็นแบบสีฟ้า Enderman ก็จะชอบอยู่แถวนี้ เอ๊ะโอเคมันก็น่าจะมีนะปราสาทเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีพาหน้านะครับผม ผมหลงเว้ย แล้วผมก็หาทางกลับบ้านไม่เจอ นี่มัน piglin อีกแล้ว แล้วก็ magma slime มันก็ควรจะมีนะไม่มีเฉยเลยอ่ะ ไม่มี สวัสดีพี่ ผมไม่มีทองอะพี่ พวกผมนี่เป็นอันเป็นคนที่โลภมากนะครับคือแบบ คือตายบ่อยมากก็เพราะความโลภของมันนะครับผม ความโลภครอบงำนั่นเองครับ คือแบบ โอ๊ยเหี้ยอะไรวะ อะไรวะ ทำไม ผมไม่ได้มีตัวเดียว มันหยิบยากมากเลย โอเคมันก็น่าจะมี part หน้านะหมายถึงผมเนี่ยมันน่าจะมี part หน้า โอ้ย Enderman เพียบเลยวันนี้ ไม่มีจริงๆเว้ยกูหามาเป็น สองถึงสามชั่วโมงแล้วนะครับผมอันนี้ประมาณตีห้าแล้วนะผมเมื่อกี้จากตีสามนะ สองชั่วโมงได้แล้วเด่น ปึ๊บ เออได้อยู่โอ๊ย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 จะตายจะตายจะตาย แม็กมาฉลามฉลามแม็กมา โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมว่า ผมคิดว่าผม ไม่น่ารอดนะเจอก็ไม่เอา วางลามน้องน้องลามทำไมวะ ผมคิดว่ากูไม่น่าจะรอดอะไรบ้างนะ ผมไม่น่าจะไปรอดนะผมไม่เจอเลยอ่ะ skeleton สีดำ มันน่าจะมีนะปราสาทเนี่ยแต่ทำไมทำไมคนคนอื่นหาง่ายจังบัดกูนะหายยัดแม่ ไอ้แย่อะ หาแทบไม่เจอเลยสลามก็ตามกูจังเลย โอ้ย ผมคิดว่าผมพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวกูตายไปมากกว่านี้ มันน่าจะใช่ปราสาทนั้นหรือเปล่าหรือว่าผม ไป ก็ bye bye ครับทุกคน ไปออก ก็ติดตาม part หน้าด้วยนะครับผมผมไปแล้วเย้ bye ไม่รู้กูจะเจอไหม part หน้า